โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันต่อนะคะ เมื่อเช้านะคะ จากที่เราได้บอกไปนะคะว่าเหตุผลที่เราเข้า buy นะคะ เพราะว่าอะไรนะคะ ก็เพราะว่า D1 นะคะ เมื่อเช้าเป็น 88 แล้วก็มาเป็น 89 และขณะนี้นะคะ เป็นตัวเลข 90 นะคะ ตัวเลขนี้นะ แล้วก็ตัวมิเตอร์ของเราเป็นสีเขียวหมดเลยนะคะ แล้วก็ตัว Sto ก็ค่อนข้างไปทางเป็นสีเขียวนะคะ จริงอยู่ที่ตัว H1 นะคะ ตัวพระอาทิตย์ไม่ได้ขึ้นนะคะ แต่ว่าอันนี้เป็น ตัว reversal คนละตัวกับที่ทางระบบใช้นะคะ ก็มีแค่เป็น alarm สีเขียวขึ้นมาตัวเล็กๆ พร้อม ลูกศรฟินนะคะ เพื่อบอกว่าเป็น ขา buy นะคะ ก็คือเมื่อเช้าที่เราบอกว่าไม่ผ่าน long อะค่ะ มันก็กลับขึ้นไป ตอนนี้พอกลับขึ้นไปนะคะ เขาทะลุ short นะคะ ทะลุ short ขึ้นไปนะคะ แล้วก็ไปติดตรง long breakout ข้างบนนะคะ นั่นแปลว่าถ้าเกิดว่าสามารถผ่าน long breakout ตรงนี้ได้นะคะ จะขึ้นไปที่ target ตอนนี้ใครที่เทรดตามแอดมินมานะคะ ตอนนี้ทุกไม้เป็นบวกหมดแล้วนะคะ ส่วนจะปิดหรือเปล่าก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของแต่ละคนนะคะ เพราะว่า ก็ทุกไม้เป็นบวกแล้วก็สามารถปิดกำไรได้ตามระบบนะคะ ตอนนี้เรามาดูตัว TMS กันนะคะ ตัว TMS นะคะ สัญญาณนะคะ คือไม่ผ่านเส้นสีเหลืองนะคะ แล้วก็ ตัว TMA นะคะ กลับเป็น ไอตัว Synergy นะคะ กลับเป็นสีฟ้านะคะ ก็ buy ไปตามระบบอดทนนะคะ แท่ง Day 1 ก็เป็นสี เขียวนะคะ เป็นสีเขียวก็คือเป็นขาขึ้นนะคะ ตอนนี้นะคะเรามาดูที่ Time Frame H4 ตัว TDI นะคะ เขียวตัดแดงนะคะ เขียวพยายามจะขึ้นนะคะ แต่ว่ายังขึ้นไม่สุดนะคะ ก็ต้องรอให้ confirm ก็คือทั้งสองเส้นต้อง อยู่เหนือเส้นสีเหลืองแบบนี้นะคะ ตอนนี้ก็คือยังขึ้นไม่สุดนะคะ ต้องอดทนรอต่อไปนะคะ ขา buy ก็คือตอนนี้เขียวตัดแดงเขียวขึ้น แต่ทั้งสองเส้นยังไม่ผ่านเส้นสีเหลืองนะคะ นั่นแปลว่าสัญญาณยังไม่ชัดเจนนะคะ ก็รอต่อไปก่อนนะคะ ก็คือณขณะนี้ถ้าเกิดว่าเทรดตามระบบก็สามารถเปิดไม้นำได้ 0.01 แต่ตอนนี้ทางแอดมินนะคะ วางไม้เอาไว้ เพราะเราเทรดที่ time frame นะคะ D1 ค่ะ แล้วก็มาดูตัว อีก template หนึ่งนะคะ เป็น template TMT นะคะ ซึ่ง template นี้นะคะใช้ง่ายค่ะ ก็คือ ถ้ากราฟนะคะอยู่เหนือเส้นสีเหลืองนะคะ ก็ให้เน้นไปทาง buy นะคะ ถ้ากราฟอยู่ใต้เส้นสีเหลืองนะคะ ก็เน้นไปทาง sell ณขณะนี้นะคะ เส้นสีฟ้านะคะตัดขึ้นไปนะคะ เราจะออกไม้ buy เมื่อเป็นแท่งสีแดงนะคะ จะออกไม้ buy เมื่อเป็นแท่งสีแดงนั่นแปลว่าเดี๋ยวเราให้แท่งนี้นะคะ ย่อลงมานะคะ แล้วเกิดเป็นแท่งสีแดงนะคะ คนที่มี template ตัวนี้อยู่นะคะ ก็สามารถเปิด buy ได้นะคะ แต่อย่าลืมนะคะว่าต้อง แท่ง day 1แท่งนี้นะคะ ต้องเป็นสีเขียว กราฟอยู่เหนือเส้นสีเหลืองนะคะ ตัว MFI กับ RSI ก็ยังคงเป็นสีฟ้าก็คือเป็นฝั่ง buy นะคะ ก็คือสามารถเทรดขา buy ได้แล้วก็ไป TP ที่ 14496 958968 นะคะ หรือว่า TP ตรง แถบสีแดงตรงนี้ก็ได้นะคะ เก็บสั้นนะคะ Time Frame M15 ก็หวังว่าจะเข้าใจการใช้งาน template TMS TMT แล้วก็ตัว Fibo 01 มากขึ้นนะคะ สวัสดีค่ะ